สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมกินกาแฟแลเมืองลุงอยู่ที่เดิมนะครับ หน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุง วันนี้ก็จะคุยกับอาจารย์ภัสกรช่วยวงศ์นะครับ เชิญติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีนะครับเป็นวันเสาร์บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับ ก็มานั่งกินกาแฟแลเมืองลุงที่หน้าพระพุทธนิโรพันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะครับก็สบายดีครับอากาศเย็น เราก็มานั่งกันมุมเล็กๆสงบร่มรื่นใต้ต้นมะขามหน้าพระพุทธนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็เป็นบรรยากาศที่แปลกนะครับ จากการก่อสร้างของ โรงพยาบาลเพื่อสร้างตึกใหม่นะครับ ทุบหลังเก่าและสร้างตึกใหม่ ด้วยเหตุผลที่ว่า ตึกผู้ป่วยนะครับยังไม่พอเพียงไม่ว่าจะขอที่ดินจากป่าไม้สร้างตึกใหม่เสร็จแล้วก็ไม่พอ ไปขอที่ดินของแขวงสร้างตึกใหม่แล้วก็ยังไม่พอ เพราะว่าแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุนะครับ คือสร้างตึกอย่างเดียวผู้ป่วยอย่างเดียวไม่แก้ต้นเหตุ ต้นเหตุกันจริงๆนะครับ ก็คือผู้ป่วยนะครับ ป่วยกันเพราะการกินเป็นหลัก ผู้ตายนะครับจากสถิติขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะผู้ตาย100 คนเนี่ยนะสาเหตุมาจากการกินเนี่ย75 คนนะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ต้นเหตุ คือต้องแก้ด้วยการให้ความรู้กับประชาชนเรื่องสุขภาพเรื่องการกิน ถ้าการกินไม่มีปัญหาการตายก็จะไม่มากอย่างนี้นะครับ ขณะนี้ทุกโรงพยาบาลเลยครับโรงพยาบาลเนี่ย จำนวนมากด้วยผู้ป่วยก็เป็นผู้ป่วยที่สาเหตุจากการกินเป็นเรื่องใหญ่นะครับ 75%นะของผู้เสียชีวิต ที่สาเหตุจากการกินนะครับ เราก็มานั่งกินกาแฟกันเย็นๆนะครับ ไม่ว่ามีเสียงรบกวนบางนิดหน่อยก็ยังสบายดีครับเพราะเราไม่เกี่ยวกับเรื่องภายนอก เราเอาเฉพาะเรื่องเรานะครับ เรื่องภายนอกที่ไม่ดีก็ตัดมันไปนะครับยุคนี้ต้องปล่อยวางนะครับ เพราะมันจะมีปัญหาใหม่ๆเยอะปัญหาบางปัญหาเราแก้ไม่ได้ก็ตัดออกไป กลุ่มสังคมไหนก็ที่เราเข้าไม่ได้ที่ว่าไม่เข้ากันได้ก็ตัดกันไป เข้ากับสังคมใหม่สังคมใหม่มีเยอะแยะให้เลือกนะครับ ยุคนี้มันยุคโซเชียลมีเดียเราจะเป็นเพื่อนกับใครก็ได้ทั่วโลกนะครับ เพียงแต่ว่าให้รู้ภาษาที่จะ ประสานสัมพันธ์กันได้ก็โอเคนะครับ อย่างผมนี่มีเพื่อนทางโซเชียลมีเดียนะเป็นหลายหมื่นนะครับ หลายหมื่น เพื่อนเก่าก็เยอะนะเพื่อนเก่าก็เยอะ ที่ไม่ค่อยได้พบพาใส่กันก็เยอะนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังนี่เราเดินกันคนละทิศเดินคนละทางเพราะผมคนแก่เป็นคนแก่ยุคใหม่ อาศัยโซเชียลมีเดียเป็นพานำทางชีวิต แล้วก็ครอบครัวนะครับ แม้ว่าจะเกษียณแล้วนะก็ยังมีงานพิเศษทำตามประสาของคนสวนะครับสวยุคนี้ครับอย่าเหมือนกับรถเก่ารถร้ายนะครับจะจอดนานๆอยู่ในโรงนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับลำบากหน่อยนะพาเข้าอูต้องพาเข้าอูก็หลายตังค์นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เอากันแค่นี้ก่อนนะครับขอหอมปากหอมคอสวัสดีครับ